Heaven, when I held you again, how could we ever just be friends? I would rather die than let you go. Juliet to your Romeo. How I heard you say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall.
Cheat Day.
ฮัลโหลวิถีเด็กอ้วนกับ Cheat Day ในวันนี้จะขอพาทุกคนไปที่ Masaru Shabu and Sushi Buffet จากรอบที่แล้วที่พาไปกินปิ้งย่างกันมาแล้วนะคะ วันนี้ไปลองชาบูกันบ้างดีกว่า
เราเริ่มออกเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะ โดยแน่นอนว่าสาขาที่เติ้ลจะพาทุกคนไปในวันนี้นะคะ จะต้องเป็นสาขาประจำที่เติ้ลเคยพูดไปก่อนหน้านี้ นั่นก็คือที่ CDC เลียบทางด่วนค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะหลงเพราะว่าป้ายเขาใหญ่มากๆ พอเราเข้าไปในตัวของ CDC เนี่ย มันจะมีเป็นเหมือนวงเวียนให้เราวนไปทางขวานะคะ จะเป็นโซนของห้าง ตรงโซนเนี้ยจะเป็นแหล่งรวมของร้านอาหารมากมายเลย ใครที่อยากมาเดินเล่นเนี่ยก็แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าเป็นจุดรวมของการช้อปปิ้งและแหล่งร้านอาหารที่แนะนำว่ามาที่เดียวครบจบแน่นอน และนี่ก็คือตัวร้านนะคะ Masaru เนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 2 นะคะ พอเพื่อนๆเดินเข้ามาเนี่ยจะเจอกับธนาคารกรุงเทพใช่ไหม ก็คือเดินขึ้นบันไดขึ้นมาเลยจะพบกับร้านเลยนะคะ ราคาเนี่ยเราเคยแนะนำไปแล้ว แล้วคลาสที่จะมากินในวันนี้เนี่ยไม่ใช่ 888 เหมือนเดิมนะคะ แต่จะเป็น 1,288 ที่รับรองว่าเมนูเนี่ยอลังการมากกว่าเดิมแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรอบนะคะ อย่างที่บอกไปว่าที่นี่เนี่ยมีร้านอาหารอยู่เยอะ แล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้า แล้วก็แหล่งช้อปปิ้ง แนะนำว่าให้ลองมาเดินดูกันสักครั้งค่ะ บรรยากาศในร้านนะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นกันที่บูธน้ำ เหมือนเดิมเลยค่ะ จะเป็นบูธน้ำ refill ที่มีให้เลือกทั้งน้ำอัดลม แล้วก็เป็นแบบน้ำชง ใครที่ชอบทานพันธุ์อะไรพวกนี้ก็จะอยู่ตรงโซนทางขวามือ แล้วก็ใครที่ไม่อยากทานน้ำสีอะไรเลยเนี่ย ก็แนะนำเป็นน้ำเปล่านะคะตรงนี้ และแน่นอนว่าเมนูประจำของดิฉันก็ต้องไม่พ้นเป๊ปซี่ค่ะ เพราะรู้สึกว่าสดชื่นกับการทานบุฟเฟ่ต์เหลือเกิน แล้วเราก็มาต่อกันที่โซนของผัก ผักที่เนี่ยเขาก็เตรียมไว้ให้เลือกอย่างหลากหลายค่ะ แล้วก็ผักเนี่ยค่อนข้างสด ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่น่ารับประทานนะคะ ใครเนี่ยที่อยากได้ผักแนวแนวญี่ปุ่น อย่างพวกต้นหอมใหญ่ เห็ด หรือว่าข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีให้ครบเลย ส่วนใครเนี่ยที่อยากจะได้แบบเมนูเส้น หรือว่าพวกฟองเต้าหู้ที่เอาไว้ทานแนวแนวเหมือนหม่าล่าที่กำลังฮิตในตอนเนี้ย ที่นี่เขาก็มีไว้พร้อมบริการเลยนะ แล้วก็มาตรงโซนนี้แล้วอย่าลืมหยิบไข่ไก่ไปล่ะ เพราะว่าทานคู่กับเนื้อฟินมาก ตรงทางนี้นะคะจะเป็นโซนของหวาน ของหวานเนี่ยไม่ใช่เป็นจานๆอย่างพวกไอศครีมหรือวาฟเฟิลนะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นแค่มัชเมลโล่กับตัวช็อกโกแลตฟองดู แล้วก็จะมีพวกวุ้นพวกเจลลี่หรือพานาคอตต้าเนี่ยให้ไปหยิบกันเองได้ ส่วนเมนูของหวานเป็นจานๆเนี่ยก็จะต้องสั่งที่โต๊ะเท่านั้นค่ะ แล้วนี่ก็คือภาพบรรยากาศโดยรวมตอนเริ่มต้นนะคะ เราก็สั่งซูชิกันมาแบบเบาๆ ด้วยจำนวนมากกว่า 20 คำค่ะ เพราะต้องการสั่งทีเดียวแล้วก็วันนี้เนี่ยต้นก็มากับที่บ้านนะคะ คนก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราก็เลยต้องแบบสั่งอาหารรัวๆไว้เลย ตัวไข่ไก่เนี่ยอย่างที่แนะนำไปนะคะ ว่านำมาทานคู่กับเนื้อเนี่ยช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้เข้ากันมากๆ จุ่มเนื้อลงไปในไข่และจิ้มน้ำจิ้มสักเล็กน้อยเนี่ยเพิ่มความฟินในทุกๆคำเลยค่ะ และเมนูที่ไม่ควรพลาดในทุกๆครั้งที่มาต้องขอยกให้ซูชิแซลมอนนี้ค่ะ ถึงจะเป็นเมนูที่ดูเบสิกเบสิกไปนะคะ แต่ว่าความสดของเขาเนี่ยยอมให้เลย เบนหันมาที่สายเนื้อกันบ้างก็มีดีไม่แพ้กันค่ะ หั่นมาได้พอดีคำแล้วสีเนื้อเนี่ยก็แดงสดน่ารับประทาน จุ่มลงไปในน้ำซุปสักเล็กน้อยเอาแค่พอสุกนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเนื้อจะเหนียวแล้วก็เสียรสชาติหมด หลังจากนั้นนะคะ ก็อย่างที่แนะนำนำมาจุ่มไปเลยค่ะในไข่ไก่ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทานคู่กับน้ำจิ้มพอนสึที่เราสามารถเติมพริกกระเทียมและน้ำมะนาวเพิ่มได้ตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนตัวเนี่ยชอบน้ำจิ้มที่เนี่ยเขามากเลยนะ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะชอบน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มสุกี้แบบนี้มากกว่า เขาก็มีไว้บริการค่ะ เมนูเนื้อของเขาเนี่ยก็มีให้เลือกแบบหลากหลายเลยค่ะ แต่ตัวที่อยากแนะนำก็ขอยกให้วากิวกับคารุบินะคะ เพราะว่าเนื้อนุ่มกำลังดีเลย ลืมบอกไปเลยค่ะว่าที่นี่เขาจะให้เลือกน้ำซุปได้2แบบนะคะ อย่างที่เติ้ลสั่งมาเนี่ยก็จะเป็นต้มยำกับน้ำซุปน้ำดำค่ะ ทานคู่กับเนื้อเนี่ยเข้ากันมาก แล้วตอนนี้นะคะเขาก็จะมีเมนูพิเศษก็จะเป็นน้ำซุปหม่าล่าค่ะ ที่กำลังตามกระแสเลย และน้องซาชิมิตรงหน้านี้ เนื่องจากเรามีความอัปเกรดมาเป็น 1,288 ก็จะได้เซตซาชิมิที่ใหญ่ขึ้นมา น้องมีชื่อว่าเพสทีกซาชิมิค่ะ ก็จะเพิ่มในส่วนของกุ้งหวาน แล้วก็หอยโฮตาเตะกับหอยเชลล์ที่เยอะขึ้นมานะคะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาซูชิของเขาค่ะ จริงๆก็แอบคล้ายๆกับตัว 888 นะคะ แต่ว่าจะเพิ่มในส่วนของความเป็นพรีเมียมขึ้นมาอย่างเมนูฟัวกรา แล้วก็เมนู special ขออนุญาตคีบความสดให้ได้รับชมกันนะคะ ส่วนตัวเนี่ยมองว่าชิ้นของเขาแต่ละชิ้นเนี่ยก็หั่นออกมาได้พอดีคำกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็เรื่องความสดเนี่ยก็ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะว่าสดมากไม่มีความคาวใดๆ แล้วก็เนื้อเนี่ยนุ่มหวานกำลังดีละลายในปากเลย อันนี้จะเป็นเนื้อกุ้งหวานญี่ปุ่นค่ะ กุ้งของเขาเนี่ยพอหั่นออกมาแล้วก็ดูตัวใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มีความ กรุบๆเวลาทานอ่ะ รู้ได้ถึงความสดเลย แซลมอนน้องคนนี้ก็อย่างที่เคยบอกกันไว้ค่ะว่าสดจริงๆ
Wow.
ลายสวยงามแบบนี้ ความสดแบบนี้ แน่นอนว่าถูกใจสาวกซาชิมิเป็นที่สุด แนะนำว่าใครเนี่ยที่ชอบทานเมนูซาชิมิแล้วก็พวกปลาดิบเนี่ย ที่นี่ย่อมเป็นขวัญใจตัวใหม่แน่ๆค่ะ เมนูซูชิของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าหลากหลายจนนับไม่ไหว เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะขอทิ้งลิงก์เมนูเอาไว้ด้านล่างนะคะ ใครที่อยากจะลองสำรวจเมนูดูก่อนก็ลองไปชมกันได้ค่ะ เมนูโปรดต่อมานะคะ ก็จะเป็นซูชิเนื้อวากิวค่ะ ซูชิกุ้งที่มาเป็นตัวแบบนี้เลยพร้อมหัวตัวใหญ่ๆ จัมโบ้แบบนี้เลย เมนูนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีตลอดไหม เหมือนจะเป็นเมนูพิเศษเฉพาะช่วงค่ะ ตัวนี้จะเป็นไข่ปลาค่ะ น้องมีความแบบเค็มๆนิดๆนะ เหมือนจะแบบดองในโชยุอะไรประมาณนี้ ก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่สำหรับเติ้ลนะ เมนูนี้ก็แนะนำไปตั้งแต่ตอนที่เราไปแบบปิ้งย่างกันแล้วเนาะ นั่นก็คือเมนูซุปเนื้อค่ะ น้ำซุปของเขาเนี่ยมีความข้นแล้วก็หอมมากๆ อย่างที่บอกว่าถ้าทานคู่กับพวกเส้นอุด้งเนี่ยเข้ากันเหมือนกับกินพวกเมนูอุด้งญี่ปุ่นแบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นหลานนะคะ ก็ enjoy eating กับการกินสาหร่ายมาก ทางเราก็เลยไม่มีสาหร่ายทานคู่กับแซลมอนดองไปเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไร เห็นหลาน enjoy ก็ดีใจแล้วค่ะ แนะนำนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับแซลมอนเนี่ย ห้ามพลาดที่จะสั่งเมนูนี้เลย แซลมอนดองของเขาเนื้อดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงตัวน้ำซอสเองอ่ะ ก็หมักมากำลังดีเลยค่ะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเข้ากันมากเลย สำหรับใครเนี่ยที่ไม่อยากสั่งตัวซาชิมิรูมที่เป็น Prestige นะคะ เราก็สามารถสั่งซาชิมิแยกแบบนี้ได้ โดยปกติเนี่ยจะมาที่ละ3คำค่ะ อันนี้จะเป็นพี่สาวค่ะ ก็มีความ enjoy eating กันมากนะตอนนี้ กุ้งเทมปุระเนี่ยสั่งมาแบบเหมือน5เซตรวมกันเลยนะ แต่ว่าน้องๆอ่ะก็ทานกันหมดเลย ตัวร้าน Masaru เนี่ยค่ะ แนะนำว่าใครเนี่ยที่จะมาพร้อมกับที่บ้านที่จำนวนคนเยอะเนี่ยแนะนำให้โทรมาจองก่อนนะคะ โดยที่นี่เขาจะรับจองตั้งแต่ 5 ที่นั่งขึ้นไปค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเติ้ลก็จะโทรมาจองก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาต่อคิว บางทีเนี่ยยิ่งเป็นวันหยุดอะต้องต่อคิวนานเป็นชั่วโมงเลยนะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยคิดว่าจะมากันแค่ 2-3 คนเนี่ย กลัวว่าคนจะเยอะไปหรือเปล่า เราสามารถโทรเข้ามาเช็คได้ค่ะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นสมัคร member ออนไลน์ทาง LINE ค่ะ เราอ่ะควรจะสมัครไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีเมนู special ให้เฉพาะคนที่เป็น member เท่านั้น คุยกันไปกินกันไปเนี่ยเพลินกันมากค่ะ หัวเราะคิกคักแบบเนี้ย เผลอแป๊บเดียวอ่ะจานเนื้อก็กองกันเทินแล้วล่ะค่ะ ตัดมาที่เติ้ลยัง enjoy กับแซลมอนดองอยู่เลยค่ะ หนุบหนับทุกคำเลยอร่อยมาก นับไม่ได้แล้วว่ากินมาจานที่เท่าไหร่แล้วนะ แต่ก็แบบแอบโดนน้องๆแย่งด้วยค่ะ เมนูต่อมาที่ไม่ควรพลาดก็คือซูชิปลาไหลค่ะ แต่แอบต้องระวังก้างนะ บางคำก็มีก้างปนมา ซูชิต่อไปที่เราขอแนะนำขอยกให้เป็นซูชิเนื้อวากิวแล้วกันค่ะ เพราะว่าทานได้โดยที่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอะไรเลย อร่อยมาก ตัดมาที่พี่สาวกับบรรดาน้องๆนะคะ ก็ยังคง enjoy กันอยู่เลยค่ะ ทุกคนเนี่ยไม่มีวี่แววว่าจะวางตะเกียบหรือยอมแพ้แต่อย่างใดนะคะ เอาเป็นว่าร้านนี้นะคะ ผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานได้ทุกคน happy แต่ละคนก็จะมีเมนูโปรดเป็นของตัวเองค่ะ และด้วยความที่เมนูเนี่ยมีให้เลือกแบบหลากหลาย ก็เลยไม่ค่อยมีใครเกี่ยงกับการที่จะมาร้านนี้ค่ะ วันนี้นะคะเรามากันประมาณ 20 คนได้เลย แต่ว่าก็แอบช้าตรงที่การเสิร์ฟนิดหน่อยนะ พอเรายอมแพ้จากของคาวก็ขอมาโหมดของหวานกันเลยค่ะ ไอศครีมที่เห็นตรงหน้าเนี่ยขออภัยที่จำชื่อไม่ได้แต่น่าจะเป็นแนวแนวราสเบอร์รี่นะคะ เพราะเป็นเมนู special ของเขา เมนูต่อมาก็จะเป็นช็อกโกแลต sunshine นะคะ ถ้าจำชื่อไม่ผิด ก็จะเป็นวาฟเฟิลเสิร์ฟคู่กับกล้วยที่เป็นซอสคาราเมลกรอบๆข้างบน อร่อยมาก ใครที่เป็นสายช็อกโกแลตเนี่ยแนะนำเลย เมนูต่อมาจะเป็นเมนู special ของเขาค่ะ ตัวนี้จะต้องเขียนสั่งในกระดาษที่เขาให้แยกมาต่างหากนะคะ น่าจะชื่อตัว salted caramel croffle ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยมันจะมีป้ายอยู่ตรงร้านนะ ถ้าใครกลัวจะเรียกชื่อผิดก็ชี้ถามพนักงานได้เลยค่ะ เมนูต่อมาขอแนะนำเป็นนี่ค่ะ เป็นเครปสตรอเบอรี่ ตัวเครปเนี่ยมีความหอมๆทานคู่กับวิปครีมข้างในและซอสสตรอเบอรี่เนี่ยอร่อยสุดๆเลยค่ะ และเมนูนี้ขอแนะนำเป็นพิเศษเลยนะ ใครไปเนี่ยห้ามพลาด เหมือนจะเป็นยูสุนะ ไอศครีมยูสุของเขาเนี่ยจะมีกลิ่นของความเป็นยูสุเบาๆ แล้วก็มีความเปรี้ยวๆหน่อยๆ
โดยรวมแล้วเนี่ยใครนะคะที่กำลังหาบุฟเฟ่ที่เรียกว่าราคาสามารถจับต้องได้ แล้วก็ได้คุณภาพระดับพรีเมียมเนี่ยก็ขอแนะนำร้านนี้ไว้ใน favorite เลยค่ะ